สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าแล้วอายุเยอะแล้วอายุเท่าไหร่เราถึงไม่ควรใช้ฮอร์โมนนะคะคำตอบก็คืออายุถ้าเกิดว่าเราอายุ ร้อยสิบ ปีนะคะ ก็เราก็ไม่ควรใช้ฮอร์โมนนะคะอันนี้ก็คือล้อเล่นนะคะก็คือว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ควรถูกปฏิเสธการใช้ฮอร์โมนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฮอร์โมนที่ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะคะ ฮอร์โมนที่แนะนำให้ใช้ก็อย่างที่บอกมานะคะ ก็คือเป็นฮอร์โมน bioidentical นะคะ หรือว่าฮอร์โมนที่มันถูกสังเคราะห์ขึ้นมาให้เหมือนกับร่างกายของเราเป๊ะๆอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้มันจะไม่มีปัญหานะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรน micronized progesterone แล้วก็ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับร่างกายเราเป๊ะๆ มันจะไม่มี มันจะมันจะไม่ทำให้เกิดผลเสียนะคะ แต่ว่าฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับกับฮอร์โมนในร่างกายของเราสร้างนะคะ ก็คือเหมือนแต่ไม่เหมือนเป๊ะนะคะไอ้ตัวนี้มันจะมีปัญหานะคะ ก็คือมีหลายงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่ามันมีส่วนทำให้เป็นโรค heart attack นะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เป็นลิ่มเลือดตีบตันนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ฮอร์โมนก็คือต้องใช้ฮอร์โมนให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ ต้องใช้ฮอร์โมนให้ถูกตัวนะคะ